ราศีพิจิกได้อะไรมา เบื่อเซ็งกับรอบข้าง
อาเป็นไงบ้างคะ
นั่นคือช่วงนี้ชาวราศีพิจิกจะมีเกณฑ์ที่ต้องอดทนอดกลั้นอีกเหมือนกัน
ค่ะอืม
อดทนอดกลั้นนี่คือหมายถึงว่าดวงคุณเองเนี่ยเรื่องตัวคุณไม่เท่าไหร่หรอกแต่จะเป็นปัญหาคนรอบข้างที่คุณต้องสู้หน่อย
ค่ะ อืม
คุณต้องมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับศึกษาการเรียนรู้นะฮะหรือไม่ก็อีกมุมมองหนึ่งก็คือปัญหารอบข้างเนี่ยทำให้คุณต้องอดห่วงอดกังวลนะฮะหรือไม่ต้องเข้าไปช่วยเข้าไปแก้ให้เข้าไปที่ปรึกษาเข้าเป็นผู้รู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีกส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือตัวคุณเองเนี่ยจะมีความดื้อรั้น
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม
ดื้อรั้นก็คือหมายถึงว่าบางทีคุณอาจจะฟังแต่ไม่ทำหรือไม่ก็มีความแบบประเภทแบบว่าฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องประเภทแบบว่าลุยให้ได้นี่ก็ได้เหมือนกันมีความมุ่งมั่น
ค่ะ ค่ะอืม อืม
มันเหมือนมีอุปสรรคแหละแต่เอาชนะจนได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้หรือไม่ก็ไม่ท้อกับมันนี่ตรงนี้นะฮะส่วนในมุมมองหนึ่งก็คือในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องญาติพี่น้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
บริวารนำเรื่องปัญหานำเรื่องความเครียดหรือไม่ก็เกิดความวุ่นวายหรืออดห่วงใยกับบริวารญาติพี่น้อง
อืม อ๋อมีเรื่องให้แก้ปัญหาว่างั้น
นะฮะ ใช่ครับหรืออีกมุมนึงก็คือห่วงบุตรห่วงหลานห่วงลูกอาจจะเป็นลูกอาจจะสอบลูกอาจจะอยากได้เข้าที่นั่นที่นี่อดกังวล
ค่ะ อืม
อดห่วงอะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักแบบหนุ่มสาวก็คือคุณจะมีเสน่ห์กับคนต่างวัย
อืม อืม
อาจจะเจอคนที่อายุอ่อนกว่ามาชอบก็ได้หรือเจอคนแก่อายุมากกว่ามาชอบก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตรงนี้หรือคิดมากกับลูก
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็ช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายกับบริวาร อาจจะเป็นเรื่องลูกน้องหรือไม่ก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพี่ๆน้องๆหรือไม่มีค่าใช้จ่ายกับเหมือนช่วยเหลือเพื่อนอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นเรื่องงานนะฮะช่วงนี้ดวงราศีพิจิกก็จะเป็นลักษณะเหมือน
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
มีเกณฑ์กดดันเครียดกับบริวารอาจจะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงาน
อืม
ลูกน้องบริวารหรือโดนหัวหน้ากดดันคุณก็ได้นี่เพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีพิจิกระวังความดื้อรั้น
อา ค่ะ
ดื้อรั้นกับ
อืม
หัวหน้าดื้อรั้นกับเพื่อนร่วมงานหรือดื้อรั้นกับลูกค้าอะไรเงี้ยนะตรงนี้นะฮะก็ได้เช่นเดียวกันต้องระวังตรงนี้นิดนึง
ค่ะ อืม อาๆอา
ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้ราศีพิจิกจะไปทำบุญกับเด็กด้วย
อา
นี่ประมาณนี้ครับผมครับ
จะดีเนาะ